น่าจะเป็นตัวเลขที่คนไทยจำนวนมากรอฟังกันในแต่ละวันนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อใหม่ สำหรับสถานการณ์โควิด -19 และวันนี้รายงานออกมาว่าติดเชื้อเพิ่มขึ้น 38 คน ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบ 2 สัปดาห์นะคะและอาจจะเป็นคำถามว่าถือว่าจะวางใจได้หรือไม่เรื่องนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ระบุว่าก็จะต้องเดินหน้าตามมาตรการที่ร้องขอให้ประชาชนทำตามไปในช่วงเวลานี้นะคะถึงแม้จำนวนผู้ติดเชื้ออาจจะดูลดลงโดยเฉพาะการเว้นระยะห่างทางสังคม อีกด้านหนึ่งมีคำถามไปถึงสบคนะคะว่าตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อที่ออกมาดูเหมือนจะลดลงในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับการไปตรวจเชื้อน้อยหรือไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบค แถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ลดลงจากเมื่อวานเหลือ 38 คน ซึ่งมาจาก 3 ปัจจัย คือการประกาศพรกฉุกเฉิน การประกาศเคอร์ฟิว และการควบคุมภายในประเทศ ทั้งมาตรการของผู้ว่าราชการจังหวัด และประชาชนที่ให้ความร่วมมือ รวมถึงการเตรียมสถานที่รองรับกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะคนไทยที่กลับจากประเทศ ที่ต้องเข้าสู่มาตรการเฝ้าสังเกตอาการในสถานที่ที่รัฐกำหนด และต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น
และต่อเนื่องกันไปด้วยนะครับไม่ใช่แค่วันนี้38แล้วดีใจแล้วจะหยุดแล้วจะเลิก ท่านจำได้ไหมครับว่า super spreader ในต่างประเทศเพียงแค่ ประทานโทษนะครับเขาใช้คำว่าคุณป้าคนหนึ่งที่ประเทศหนึ่ง ทางซีกโลกเหนือไปกว่านี้ทางเอเชียเราไม่อยากจะพูดนะครับ ออกไปในงานบางงานกลายเป็น super spreader จากคนคนเดียว เพราะฉะนั้น ภาษา มวยเขาบอกว่าการ์ดห้ามตกฮะถ้าตกเมื่อไหร่ ก็โดนต่อยโดน กระทุ้งนะครับแล้วก็อาจจะทรุดลงไปได้ น็อกเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรึงอย่างนี้ตลอดไปเพราะว่าในประเทศต่างๆทั่วโลกยังเป็นแหล่ง ถ้าภาษาหมอเขาเรียกแหล่งรังโรค ที่จะมีคนที่มีติดเชื้อเป็นพาหะมาหาเราอยู่
สบคยืนยันว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ลดลง ไม่เกี่ยวกับข้อสังเกตเรื่องประสิทธิภาพการตรวจคัดกรองโรค อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าได้ขยายผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังสอบสวนโรคหรือ PUI เพิ่มเติมใน 4 กรณี เพื่อให้เข้าถึงการสอบสวนโรคและตรวจหาเชื้อได้รวดเร็วขึ้น ได้แก่ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีการระบาดของโควิด -19 หากตรวจวัดไข้บริเวณด่านควบคุมโรค พบมีไข้ 37.3 องศาเซลเซียส และมีอาการระบบทางเดินหายใจ อยู่ในข่ายต้องสอบสวนโรคและตรวจหาเชื้อ กรณีที่ 2 เฝ้าระวังในสถานพยาบาล เกณฑ์วัดไข้ 37.5 องศาเซลเซียส ร่วมกับมีอาการระบบทางเดินหายใจ และมีอาการปอดอักเสบ รวมถึงผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว ผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย กรณีที่ 3 กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เกณฑ์เหมือนกลุ่มที่ 2 และหากมีปัจจัยเสี่ยงจากการสัมผัสผู้ป่วย ผู้สงสัยว่าป่วยจะได้รับการตรวจหาเชื้อและสอบสวนทุกคน กรณีที่ 4 การเฝ้าระวังการป่วยเป็นกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์ มีผลตรวจ Rapid Test หรือ PCR มีผลไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อเป็นลบ แบ่งเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปในแผนกเดียวกัน และกลุ่มบุคคลในสถานที่เดียวกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป มีความเชื่อมโยงระบาดวิทยา
เมื่อเข้าเกณฑ์ ทุกคนจะได้รับการสอบสวน และตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกสถานพยาบาล ก็จะรับทราบ และเมื่อมีผู้ป่วยดังกล่าวไปรับการตรวจ ก็จะเป็นการตรวจ โดยที่ไม่คิดมูลค่านะครับ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าขณะนี้ไทยขยายห้องปฏิบัติการตรวจยืนยันเชื้อด้วยวิธี RT-PCR จำนวน 80 ห้องปฏิบัติการทั้งภาครัฐและเอกชน อยู่ในกรุงเทพมหานคร 40 ห้องปฏิบัติการ และต่างจังหวัดอีก 40 ห้องปฏิบัติการ และขยายเพิ่มอีก 30 ห้องปฏิบัติการ ภายในเดือนเมษายนนี้รวมเป็น 110 ห้องปฏิบัติการ และยังเตรียมขยาย 1 จังหวัด 1 ห้องแลบรู้ผลตรวจภายใน 24 ชั่วโมง
10,000 ราย 10,000 ตัวอย่างต่อวันและในกรุงเทพมหานครแล้วก็ 10,000 ตัวอย่างต่อวันในต่างจังหวัดอันนั้นเป็นศักยภาพที่เราสามารถรองรับได้นะครับก็จะเห็นว่ามีเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับอีกคำถามหนึ่งที่ถามว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยใน 2-3 วันที่ผ่านมาเราตรวจไปเท่าไหร่นะครับเนื่องจากการตรวจทั้งบริการของเราจะเห็นว่าทั้ง 80 ห้องเนี่ยมีทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนในส่วนของภาครัฐเนี่ยจะกินความประมาณสัก 50% ของห้องบริการทั้งหมดเนื่องจากภาคเอกชนเนี่ยบางทีการ ให้เขารายงานตัวเลขข้อมูลเขาจะไม่สามารถรายงานได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอารายงาน2ส่วนนี้มาประกอบกันในส่วนของภาครัฐใน เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทั้งของจุฬารามาศิริราชแล้วก็ของทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็เครือข่ายเนี่ยเราตรวจไปประมาณ 2,000 กว่าตัวอย่างนะครับมันถ้าใช้ข้อมูลแบบนี้ก็แปลว่าของภาคเอกชนก็เป็นอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะมีการตรวจประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ตัวอย่างนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการตรวจนี้ก็ขึ้นกับเกณฑ์ ที่เรียกว่า PUI ของกรมควบคุมโรคที่จะกำหนดว่า PUI จะประกอบขึ้นด้วยอะไรบ้างซึ่งถ้าวันนี้ฟังทางกรมควบคุมโรคกำหนดก็จะกำหนด PUI เนี่ยให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับการตรวจทางห้องบริการก็จะมีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันว่าการตรวจแบบ RT-PCR หรือการตรวจเสมหะยังสำคัญต่อการวินิจฉัยและควบคุมโรคไม่ใช่การตรวจแบบ Rapid Test ดังนั้นหากผู้ทรงคุณวุฒิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือคณะกรรมการพิจารณาอนุญาตนำเข้าชุดตรวจโควิด -19 มีเจตนาทุจริตจริงอย่างที่กล่าวหาคงต้องปล่อยชุด Rapid Test ออกมาอย่างกว้างขวางหรือสนับสนุนให้มีการใช้อย่างกว้างขวางไปแล้ว